ในวิดีโอนี้นะคะจะเป็นวิดีโอที่จะให้คุณเห็น ขั้นตอนการสร้าง YouTube Channel Step by Step ตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนการอัปโหลดวิดีโอแรกของคุณขึ้นบนช่อง YouTube Channel กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ Yoo Gaysorn นะคะ ถ้าหากเรายังไม่เคยเจอหน้าค่าตากันมาก่อนเลยเนี่ยสิ่งแรกที่อยากจะขอให้ทำก็คือกด subscribe ก่อนเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยการกดกระดิ่งด้านบนนี้นะคะ เพื่อจะได้เอาไว้เตือนเวลามีคลิปใหม่ดีๆ เนื้อหาเกี่ยวกับ Social Media Marketing แล้วก็ Digital Marketing ออกมาคุณจะได้ไม่พลาดกันนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ ในคลิปนี้จะมีการ offer ทำไฟล์รูป YouTube Channel Art ให้กับ New Subscriber ที่ทำการ subscribe Channel ของเรา ตั้งแต่วันนี้ที่คุณเห็นวิดีโอคลิปอันนี้ จนถึงวันที่ 31 มกราคม 2564 ให้แบบฟรีๆ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ ส่วนรายละเอียดเนี่ยจะเขียนไว้ให้ใต้คลิปนะคะว่าหลังจากคุณ subscribe แล้วคุณต้องทำยังไงบ้าง ในการที่จะให้เราเนี่ยสร้างตัว YouTube Channel Art ให้คุณค่ะ
YouTube ได้กลายเป็น Search Engine ที่ได้รับความนิยมสูงสุดเป็นอันดับ 2 รองจาก Google นะคะ ทำให้คนพยายามเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มนี้มากขึ้นเรื่อยๆ ก็ไม่น่าแปลกใจนะคะที่ทุกคนพยายามที่จะเรียนรู้ในการสร้าง YouTube Channel ของตัวเอง ดังนั้นขั้นตอนและวิธีการ Set up Channel และ trick ในการ Optimize ที่จะบอกในคลิปนี้ จะช่วยให้คุณเริ่มต้นการเพิ่มยอดวิว ยอด Subscribe และ Traffic บนช่อง YouTube ของคุณค่ะ สิ่งแรกที่เราจะทำก็คือพิมพ์คำว่า youtube.com เมื่อเข้าไปยังหน้า YouTube แล้วให้คลิก Sign in ถ้าครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลย อย่าลืมสร้างอีเมลที่เป็น Gmail ไว้1 Account ก่อนนะคะ เพราะคุณต้องใช้อีเมลที่เป็น @gmail.com เนี่ยค่ะ ในการเชื่อมแล้วก็ผูกกับ YouTube Account หรือถ้าคุณยังไม่มี Account ก็ให้คลิกตรงสร้างบัญชีตรงนี้ค่ะ ในการสร้าง Account มันจะมีอยู่ 2 ประเภทนะคะ คือ 1. สร้าง Account ส่วนบุคคล ก็จะประมาณว่าสร้าง Account เพื่อใช้งานเอง และประเภทที่ 2 คือสำหรับใช้ในเชิงธุรกิจหรือแบรนด์ Channel ค่ะ ถ้าประเภทที่ 2 คุณสามารถที่จะ assign ให้ทีมงานของเรา หรือคนที่ทำงานด้วยคนอื่นๆ สามารถเข้ามาบริหารจัดการช่อง YouTube ในภายหลังได้ค่ะ ในการสร้าง YouTube Account ของเราครั้งนี้นะคะ ก็เลือกแบบเพื่อจัดการธุรกิจของฉันละกันนะคะ หลังจากลงชื่อเข้าใช้ในช่อง YouTube โดยผูกกับ Google Account แล้ว ทีนี้ขึ้นไปตรงรูปโปรไฟล์ด้านบนมุมขวา กลมๆเล็กๆตรงนั้นนะคะ แล้วคลิก drop down ลงมานะ ในกรณีที่คุณมี Account อยู่แล้ว คุณก็สามารถมาเพิ่ม Channel YouTube ใหม่ได้ โดยการเลือกการตั้งค่า แล้วมันก็จะส่งคุณไปที่หน้านี้ค่ะ เพื่อให้คุณเพิ่ม Channel ใหม่หรือจัดการ Channel เดิมที่คุณมีอยู่แล้ว แต่ในกรณีที่คุณเป็นมือใหม่หัดขับ เพิ่งเริ่มทำครั้งแรกเลยก็ให้คลิกที่รูปโปรไฟล์มุมบนขวามือเหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้ค่ะ แล้วก็เลือกสร้างช่อง แล้วคลิกที่เริ่มต้นใช้งาน หน้านี้จะเป็นหน้าที่คุณจะได้เลือกประเภทของการสร้าง YouTube Channel ค่ะว่าจะเลือกแบบใช้ชื่อของคุณลงเองของคุณเองเลย หรือคุณจะใช้ชื่อแบรนด์แทนก็ได้ค่ะ เราก็จะเลือกแบบใช้ชื่อที่กำหนดเองด้านขวานี้นะคะ หน้าถัดไปจะเป็นหน้าที่คุณต้องมาใส่ชื่อ YouTube Channel ค่ะ ชื่อ Channel ที่คุณได้คิดไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ คุณก็พิมพ์เข้าไปเลย สมมุติว่าชื่อช่องใหม่ของเราคือ Social Media 365 Days แล้วกันนะคะ ถัดไปก็ติ๊กในช่องการรับทราบเงื่อนไขการใช้งาน หลังจากนั้นก็คลิกสร้างได้เลยค่ะ YouTube ก็จะแสดงความยินดีกับคุณนะคะ ที่คุณสร้าง Channel สำเร็จแล้ว เริ่มมีกำลังใจเนาะ โอเค ทีนี้ในขั้นถัดไปก็ถึงเวลาอัปโหลดภาพโปรไฟล์ ก็คลิกตรงอัปโหลดภาพได้เลยค่ะ ใช้รูปโลโก้แบรนด์ของคุณหรืออาจจะเป็นรูปคุณเองก็ได้นะคะ ใส่รูปไหนไปก่อนก็ได้ค่ะ ถ้ายังไม่ถูกใจก็ค่อยมาเปลี่ยนใหม่ทีหลังก็ได้ค่ะ หลังจากเลือกรูปได้แล้วเนี่ย ก็มาถึงส่วนที่จะต้องใส่คำอธิบาย Channel เนาะว่า Channel เราเป็น Channel เกี่ยวกับอะไร ผลิตคอนเทนต์ประเภทไหนนะคะ ในส่วนนี้นอกเหนือจากจะบอกผู้ชมของคุณแล้ว ยังเป็นส่วนที่จะบอกให้ YouTube รับรู้ด้วยนะคะว่า Channel ของคุณเป็น Channel เกี่ยวกับอะไร YouTube จะได้ match เนื้อหาของช่องของคุณกับคนที่เขาจะมา search หาคลิปได้ถูกต้องค่ะ ต่อไปจะเป็นส่วนที่จะค่อนข้างสำคัญมากทีเดียวเลยค่ะ Tips ที่จะช่วยให้คุณ Optimize ให้ Channel ของคุณขึ้น Ranking ได้นั้น ก็คือเราต้องเลือก Keywords พวก Key Tag หรือวลีลงในคำอธิบาย Channel ของคุณให้ถูกต้องนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของคำจำกัดความของ Channel ของเรานะคะ ซึ่งคุณก็สามารถนำไปใช้เป็นไกด์ในการเขียนคำบรรยายของช่องของคุณได้นะคะ คุณจะสังเกตเห็นได้ว่าในคำอธิบาย Channel ของเรา จะมีคำที่ใช้เป็นคีย์เวิร์ดเกี่ยวกับคอนเทนต์หลักของช่องอยู่ เช่น Social Media Marketing Digital Marketing ยิงแอด Facebook การตลาดโซเชียลมีเดีย การวางแผนการซื้อโฆษณา Facebook Facebook Ad Optimization การยิงแอด Facebook ให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดถูกที่สุดอะไรประมาณนี้ค่ะ ทีนี้remark ไว้นิดนึงนะคะว่า YouTube เขามีโควต้าคำไว้ให้แค่ 1,000 ตัวอักษรเท่านั้นนะคะ ก็จะเป็นจุด challenge ความเก่งกาจของ Copywriter แล้วล่ะค่ะ ถัดไปด้านล่างก็จะเป็นส่วนที่ ถ้าคุณมีเว็บไซต์ก็เอา URL เว็บของคุณมาใส่ลงในส่วนนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ลิงก์ของโซเชียลมีเดียอื่นๆก็ได้ ก็ที่มีอยู่นะคะ ก็เอามาใส่ไว้ในช่องที่เขามีไว้ให้ตามนี้เลยค่ะ ช่องแรกก็เป็นช่องสำหรับใส่ URL เว็บ ตามด้วย Facebook Twitter แล้วก็ Instagram ค่ะ แต่ถ้าคุณยังไม่มี คุณก็กลับไป set up โซเชียลมีเดียพวกนี้ให้เสร็จก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยกลับมาใส่ทีหลังก็ได้นะ ถ้าใส่ครบแล้วก็กดบันทึกและดำเนินการต่อได้เลยค่ะ จะได้ไปกันต่อเลย ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ถัดไปก็เป็นการยืนยันตัวตนของ Channel นะคะ การยืนยันตัวตนนี้จะทำให้คุณสามารถเข้าถึงฟีเจอร์พิเศษต่างๆได้ โดยวิธีการทำก็คือ คุณต้องกลับไปคลิกที่รูปโปรไฟล์ด้านบนมุมขวาอีกครั้งหนึ่ง เลื่อนไปเลือกการตั้งค่า แล้วก็ไปยังสถานะฟีเจอร์ของช่องค่ะ ตอนนี้ถ้ามี Pop up แนะนำเวอร์ชันใหม่ของ YouTube Studio ก็ให้คลิกตรงพื้นที่เทาๆ ว่างๆ เพื่อปิด Pop up นี้ไปก่อนนะคะ ค่อยไปศึกษาทีหลังละกัน วันนี้ต้องสร้าง YouTube Channel ของเราให้สำเร็จก่อน โอเค เราจะเข้าไปในแท็บของการมีสิทธิ์ใช้ฟีเจอร์ ซึ่งไอ้ฟีเจอร์พื้นฐานเนี่ยเขาก็จะเปิดให้คุณใช้อยู่แล้วนะคะ แต่เจ้าฟีเจอร์พิเศษ เช่น ถ้าคุณต้องการอัปโหลดไฟล์ที่มีความยาวเกินกว่า 15 นาที หรือถ้าคุณต้องการไลฟ์สดบน YouTube เนี่ย คุณก็ต้องทำการยืนยันตัวตนทางโทรศัพท์ก่อนค่ะ ณ ตอนนี้สถานะของฟีเจอร์พิเศษจะเป็นแค่มีสิทธิ์นะ แต่ว่ายังไม่ได้เปิดใช้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เริ่มไปขั้นตอนของการยืนยันตัวตนกันเลยนะคะ การยืนยันบัญชีผ่านโทรศัพท์มือถือนั้น แนะนำให้เลือกส่งแบบ SMS มาที่มือถือนะคะ สะดวกสุดละ ทีนี้คุณก็ใส่เบอร์มือถือลงไปตรงนี้ค่ะ หลังจากนั้นคุณก็กลับไปเช็คที่มือถือคุณนะคะ ว่าได้รับ SMS ส่งมาจาก YouTube หรือยัง ถ้าได้รับโค้ดแล้วคุณก็เอาโค้ดเนี่ยมากรอกเข้าไปเลยค่ะ หลังจากนั้นระบบก็จะแจ้งคุณว่า บัญชี YouTube ของคุณได้รับการยืนยันแล้ว ก็เกือบเสร็จแล้วนะคะ ใช้เวลาไม่นานนะในการ verify ช่องเนี่ย พอเสร็จปั๊บ คุณก็สามารถ access features ต่างๆ ได้ทันทีนะ ลองกลับไปเช็คดูค่ะ ในแท็บการตั้งค่าช่องเห็นไหมคะ ตอนนี้สถานะเราเป็นเปิดใช้แล้ว ทีนี้เราก็สามารถเซตค่าวิดีโอรูปแบบต่างๆ ได้ เช่น การอัปโหลดวิดีโอแบบ unlist วิดีโอ ประเภทนี้ก็ใช้ในกรณีส่งลิงก์เป็นการภายในค่ะ ไม่ออกสู่สาธารณะ เช่น ส่งให้ทีมในบริษัท ทีมในแผนกที่เราทำงานด้วย หรือจะเป็นการส่งลิงก์วิดีโอไปให้ลูกค้า approve อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วการอัปโหลดวิดีโอที่ยาวกว่า 15 นาที ตอนนี้คุณก็สามารถทำได้แล้วนะคะ หลังจากเสร็จจากส่วนตรงนี้แล้วเราก็ไปต่อกันที่การ Set up Channel ของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็กลับไปคลิกที่รูปโปรไฟล์ของเราค่ะ แล้วก็คลิกตรงช่องของคุณ ที่เราจะเห็นหน้าตาช่องของเราจริงๆอะค่ะ เวลามันขึ้นไปบนYouTube ทีนี้คุณก็คลิกที่ปรับแต่งช่อง แล้วก็เลือกแท็บการแสดงแบรนด์ มาเริ่มที่ตรงแท็บของ ภาพแบนเนอร์ Channel Art กันก่อนนะคะ Channel Art เนี่ยมันก็คือภาพแบนเนอร์ที่มีลักษณะเหมือนกับภาพ cover photo ใน Facebook นั่นนะคะ จะได้เข้าใจแล้วก็เห็นภาพว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะ ในส่วนของภาพแบนเนอร์เราสามารถเลือกรูปที่เราทำไว้อัพขึ้นไปได้เลยค่ะ จะบอก trick ของการทำภาพแบนเนอร์นิดนึงนะคะว่าถึงแม้เราจะสร้างไฟล์ที่มีขนาดตาม YouTube กำหนด คืออย่างน้อย 2048 คูณ 1152 พิกเซลแล้วก็ตาม แต่ด้วยประสบการณ์คือบอกเลยค่ะว่าเวลาอัปโหลดเอาภาพมาใช้เนี่ยตำแหน่งที่แสดงที่ภาพมันแสดงเนี่ยไม่ค่อยฟิตกับอุปกรณ์ทุกชนิดเท่าไหร่ค่ะ คือถ้าไม่มีประสบการณ์ในการทำไฟล์ภาพแบนเนอร์ของ YouTube Channel จริงๆ ก็จะต้องแบบ เสียเวลาในการทำภาพแบนเนอร์ไปเยอะแยะหลายครั้งมากเลยค่ะ อย่างที่เกริ่นไว้ในตอนต้นของคลิปนะคะว่าสำหรับ new subscriber ของเราคือคนที่เพิ่งเข้ามา subscribe ใหม่เนี่ย ถ้าคุณอยากให้ทีมยูช่วยทำภาพแบนเนอร์ของ YouTube Channel เราก็จะแบบยินดีมาก ๆ เลยนะคะ โดยคุณก็อาจจะต้องsubscribe channel นี้ก่อนเลยนะคะ แล้วให้แจ้งไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ว่าคุณได้ subscribe แล้วนะ ไปเมื่อวันที่เท่าไหร่ เวลาเท่าไหร่ แล้วทางทีมงานก็จะได้เช็คนะคะ แล้วก็จะได้ส่งอีเมลกลับไปถามรายละเอียดเกี่ยวกับแบรนด์ของคุณ เพื่อจะได้เอามาเป็นข้อมูลในการทำแบนเนอร์ให้คุณแบบฟรีๆ ไม่เสียตังค์เลยค่ะ โอเค จากตรงนี้ไปนะคะ เราก็จะไปจัดการส่วนของ branding watermark หรือลายน้ำของวิดีโอกันค่ะ ที่คุณสามารถที่จะ add เข้าไปในวิดีโอของคุณได้ค่ะ เจ้า branding watermark เนี่ยมันจะเป็นปุ่มที่คนดูสามารถกด subscribe ดังนั้นคุณสามารถใช้รูปโปรไฟล์หรือสามารถทำเป็นปุ่ม subscribe ขึ้นมาใหม่ก็ได้ค่ะ วิธีการทำก็คือกดตรงปุ่มอัปโหลดได้เลยค่ะ แล้วก็เลือกรูปที่ทำไว้ เอามาใช้ได้เลยนะ ส่วนยูจะมีรูปสัญลักษณ์ของ YouTube ที่เตรียมไว้แล้วก็จะเลือกมาใช้ได้ทันทีเลยค่ะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ทีนี้เราก็มาเลือกว่าเราต้องการให้เจ้าปุ่ม subscribe ปรากฏอยู่ตรงส่วนไหนของวิดีโอของคุณนะคะ เราอาจจะใช้เป็นในลักษณะของช่วงสุดท้ายของวิดีโอ หรือจะเลือกเวลาเริ่มต้นที่กี่วินาทีแรกหลังจากวิดีโอมันเล่นไปแล้ว หรือจะให้แสดงตลอดเวลาที่คนดูวิดีโอของเรา ก็สามารถเลือกได้ค่ะ คุณเลือกเลย หลังจากรูปมาแสดงที่ตำแหน่งลายน้ำวิดีโอแล้ว ก็ให้กดปุ่มเผยแพร่ ตรงด้านบนมุมขวามือตรงนี้ได้เลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จใน part นี้กันค่ะ เราจะกลับไปเช็คข้อมูลในแท็บเกี่ยวกับนะคะ เพื่อเช็คให้แน่ใจอีกครั้งว่าลิงก์ต่างๆที่เราใส่มัน complete เรียบร้อยไหม ลิงก์เว็บไซต์นะ ลิงก์ Facebook Instagram ซึ่งจะปรากฏอยู่ในภาพแบนเนอร์ด้านขวาบนนี้นะคะ ถ้าถูกต้องเรียบร้อยแล้วเราก็ไป step ถัดไปกันได้เลยค่ะ ทีนี้ก็คลิกที่ปุ่มปรับแต่งช่องค่ะ ไปทางด้านซ้ายมือสุดนี้เลยค่ะ แล้วเลือกแท็บการตั้งค่าช่อง ทีนี้ไปเลือกประเทศไทยนะคะ วิดีโอของคุณจะได้แสดงถูกที่ถูก location นะคะ ถัดไปคือช่อง Keywords ใน Basic Info นะคะ ตรงส่วนนี้จะเป็นส่วนที่จะให้คุณใส่ Keywords Key Tag ที่จะทำให้ YouTube แล้วก็ Google Search รู้ว่าช่องของคุณมันเป็นช่องเกี่ยวกับอะไร เนื้อหาคอนเทนต์เป็นประเภทไหน เพราะจุดนี้จะเกี่ยวโยงไปยัง Search Engine ทั้ง Google Search และ YouTube Search ด้วยนะคะ ตัวอย่าง keyword ที่เราจะใช้ในช่องของ Yoo Gaysorn เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างเช่น การตลาดโซเชียลมีเดีย Social Media Marketing Facebook Ad Buying Digital Marketing เป็นต้นค่ะ พอจะได้เป็นไอเดียนะคะคำเหล่านั้นที่จะใช้ก็คุณลองนึกดูว่า ถ้าคนที่เขาจะค้นหาวิดีโอแล้วคุณอยากให้เขาเจอคุณน่ะ เขาจะใช้คำว่าอะไรในการพิมพ์ค้นหานะคะ ถ้าคุณใช้ keyword หลายๆคำก็อย่าลืมที่จะใส่คอมมาคั่นระหว่างคำด้วยนะคะ เพื่อให้ระบบของ YouTube เขาสามารถที่จะแยกคำต่างๆได้ โอเค หนึ่งสิ่งที่อยากจะบอกแล้วก็แนะนำเลยนะคะ ว่าอย่าทำคือ อย่าใส่คำที่เป็นสแปมเด็ดขาดค่ะ เช่นพวกคำที่แบบฮิตฮิตฮอตฮอตในสถานการณ์ปัจจุบัน พวกโหนกระแสอะไรพวกนี้ค่ะ บางทีคุณอาจจะคิดว่าคุณจะหวังผลให้คน search หาวิดีโอพวกนั้นน่ะ แต่ landing มาเจอวิดีโอคุณบอกเลยว่าแค่คิดก็ผิดแล้วค่ะ คุณรู้ไหมว่า YouTube เขามี AI ในการตรวจจับสแปมนะคะ และจะบอกว่า AI เขาฉลาดล้ำมากค่ะ อย่าได้ลองลูบคมเลยดีกว่า ของเราเนี่ยไปแบบสายขาวน่าจะอยู่ยาวๆ และยั่งยืนมากกว่านะคะ รู้จักไหมคะ Black Sandbox อะค่ะ เชื่อว่าทุกคนไม่อยากไปอยู่ในนั้นแน่นอนเนาะ โอเค ในแท็บการตั้งค่าขั้นสูงนะคะ จะมีเรื่องของการระบุกลุ่มคนดูวิดีโอของคุณด้วยนะคะ ส่วนนี้ก็จะให้คุณเลือกว่า Channel ของคุณเป็น Channel ที่ทำคอนเทนต์สำหรับเด็กหรือไม่ ถ้าใช่คุณก็ติ๊กใช่นะคะ yes ถ้าไม่ใช่ก็เลือกตัวเลือกที่ 2 ก็คือไม่ใช่ ซึ่ง YouTube จะจำการตั้งค่านี้ไว้กำหนดวิดีโอทั้งหมดของคุณใน Channel ของคุณเลยนะคะ แต่ถ้า Channel คุณเป็น Channel ที่แบบ mix content มีทั้งคอนเทนต์เด็ก คอนเทนต์ผู้ใหญ่ เรียกง่ายๆว่าสไตล์แบบ วาไรตี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้เลือกช่อง ฉันต้องการตรวจสอบการตั้งค่านี้ของวิดีโอทุกรายการ แปลว่าเวลาคุณจะอัปโหลดวิดีโอแต่ละตัวเนี่ย คุณก็ค่อยมาเลือกว่าคลิปไหนเป็นเนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่ คลิปไหนเป็นเนื้อหาสำหรับเด็กนั่นเองค่ะ หลังจากคุณเลือกติ๊กช่องต่างๆ เสร็จคุณก็กดบันทึกได้เลยนะ Step สุดท้ายท้ายสุดคือ <laughs> การอัปโหลดคลิปแรกของคุณขึ้น YouTube Channel นั่นเองค่ะ ไปกันเลยค่ะ จะได้ไม่เสียเวลา เลือกตรง แท็บค่าเริ่มต้นสำหรับการอัปโหลดนะ เป็นส่วนที่จะให้คุณเริ่มขั้นตอนการอัปโหลดวิดีโอนี่เองค่ะ เราขอเริ่มที่แท็บการตั้งค่าขั้นสูงก่อนแล้วกันนะคะ ตรงนี้ก็จะมีช่องใบอนุญาต เราก็เซตแบบมาตรฐานไว้นะคะ ส่วนหมวดหมู่ก็เลือกตามประเภทธุรกิจของคุณไปเลยค่ะ ภาษาก็เลือกภาษาที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของคุณนะคะ เราจะใช้เป็นภาษาไทย แท็บถัดไปข้อมูลพื้นฐาน ใน section นี้ก็จะให้คุณใส่ชื่อวิดีโอคำบรรยายวิดีโอ รายละเอียดของเนื้อหาคอนเทนต์ของวิดีโอที่คุณอัปโหลดเข้าไปเนี่ยค่ะ ส่วนช่องถัดไป ให้เซตค่าของวิดีโอว่าจะใช้เป็นวิดีโอที่จะใช้เป็นส่วนตัว เช่น ตั้งค่าให้วิดีโอดูได้เฉพาะตัวเราเอง เช่น ในกรณีที่เราอาจจะเอาไว้ดูก่อนว่าจะต้องมีอะไรแก้ไขเพิ่มเติมหรือเปล่าเนาะ หรือจะตั้งเป็น unlist คือไม่เป็นสาธารณะนั่นเอง เช่นวิดีโอที่จะสามารถดูได้ เฉพาะคนที่เราส่งลิงก์ไปให้เท่านั้น แต่คนทั่วไปจะ search หาแล้วไม่เจอไม่ขึ้นใน YouTube นะคะ แต่ถ้าคุณต้องการทำแบรนด์ channel หรือเป็นยูทูบเบอร์ก็ต้องตั้งค่าเป็นสาธารณะนะคะ คนจะได้เข้าถึงมองเห็นวิดีโอของคุณนั่นเอง ในส่วน tags ก็จะเป็นส่วนที่ระบุ keyword หลักของ Channel คุณค่ะ ว่าถ้าคนจะค้นหาวิดีโอเราเนี่ยของคุณเนี่ย เขาจะนึกถึงคำไหน ที่เป็นคุณบ้าง เช่น คอนเทนต์ใน YouTube Social Media Marketing Video Marketing ซึ่งส่วนนี้เป็น keyword ที่จะโชว์ auto ในทุกวิดีโอของ Channel ของคุณเลยนะคะ โอเค หลังจากคุณใส่ข้อมูลครบแล้ว ก็กดบันทึกเพื่อเซฟได้เลยค่ะ ทีนี้ก็ถึงเวลาอัปโหลดวิดีโอขึ้น YouTube Space กันสักที รอมานาน โดยไปที่มุมบนขวามือค่ะ เห็นปุ่มสัญลักษณ์ลูกศรชี้ขึ้นไหมคะ กดตรงนั้นนะคะ เพื่อเลือกไฟล์วิดีโอที่คุณมีอยู่ หรือคุณอาจจะเลือกกดปุ่มตรงนี้ก็ได้ค่ะ ตรงแถบสีน้ำเงิน ที่ก็จะเป็นอีก option หนึ่งที่จะให้คุณอัปโหลดวิดีโอได้ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นขั้นตอนการ create YouTube Channel ที่ละเอียดยิบกันแบบทุก step แล้วนะคะ ทุกคนขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะ กด subscribe channel Yoo Gaysorn และกดกระดิ่งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่มา คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอที่เต็มแน่นไปด้วย tips ความรู้ที่ walk through เกี่ยวกับ Social Media Marketing Digital Marketing ที่คุณสามารถเอาไป apply ใช้กับแบรนด์ของคุณได้จริงๆ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ